สองนิ้ว
This
สามนิ้วมันหมด
นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร
ใช่
พี่เซจะมาบอก
มันคืออะไรครับ
มันคือหนังสือพิมพ์ค่ะ
อ้าว Terrestrial ทำหนังสือพิมพ์ของตัวเองด้วย
ถูกต้อง
อ้าวแล้วด้านในใส่อะไรอ่ะ ใส่ข่าวสารเหรอ
ข้างในตรงนี้มาดูมาดูมาดูใกล้ๆ อันนี้นี่คือแบรนด์ต่างๆของเราที่ Terrestrial ที่เราทำที่เราขายบน Amazon นะ แต่ว่าหนังสือพิมพ์อันเนี้ยไม่ใช่ข่าวสาร มันคือสำหรับการห่อสินค้าของเรา
อืม ก็คือใช้เป็นเหมือนกระดาษห่อ
ถูกต้อง เพราะปกติแล้วอ่ะ มาดูที่หน้าพี่สิ เออ เพราะปกติแล้วเราห่อของเนี่ย
ห่อ
มันก็จะห่อหนังสือพิมพ์อยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราไปซื้อเซรามิกอะไรอย่างนี้
อื
ซึ่งของเราก็ขายอยู่แล้ว
ม อ้าวแล้วเขาไม่ได้ห่อ bubble เหรอ
ก็ต้องห่อ bubble ก่อน แต่มันก็ต้องมีแบบอะไรกิมมิกเล็กน้อยอะไรอย่างนี้
สมมุติว่าเราใช้หนังสือพิมพ์ที่มันเป็นแบบ
อ่า
reuse เงี้ยได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันเป็นกฎ
ของ Amazon
ใช่ มันเป็นกฎคือเพราะเพราะเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ถ้าเราลองคิดดู อ่ะ สินค้าของเรามาจากประเทศไทย
อือฮึ
แต่สินค้าบน Amazon เนี่ยมาจากทั้งโลกเลย ถ้าสมมติว่าส่งมาจากอิตาลีอย่างเงี้ย หนังสือพิมพ์มันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับพวกการเมืองข่าวสารอะไรอย่างงี้ที่นู่น ซึ่งแบบไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
มันไม่ควรสมมุติว่ามันมีข่าว่การเมืองอยู่ในหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย
ใช ถูกต้อง เออแบบ
อืม
พอไปเจอแบบเอ๊ะอะไรอย่างงี้อะดรัม
เราก็เลยใช้โอกาสนี้ในการเป็น
ทำของเราเลย
ช่องทางในการเหมือนแบบโฆษณาฟรีๆเลย แล้วแบบนี้มีวิธีอื่นอีกไหมครับที่นอกจากทำหนังสือพิมพ์ห่อ
ต้อง อู้เยอะแยะ เยอะแยะ
บอกหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ ไม่บอก
โอเคก็จบตรงนั้น
บอกค่อยไว้ไว้ค่อยบอกไว้ค่อยบอกอืม
บ๊ายบาย
บาย
ลากล้องก่อน
ให้ดู
ไหว้สวยๆไหว้สวยๆ